สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาทำบุญสังฆทานที่วัดนาแขมค่ะ มากับแม่ นู่น แม่อยู่นู่น อยู่กับองค์พระองค์ใหญ่ที่พ่อกับแม่สร้างไว้นะคะ สวยงามมากเลย <laughs> ดูสิคะ องค์พระสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ
เออเออ
โอ้ยหน้ายิ้มด้วย เอ้
น่ายิ้มด้วย
ย สวยงาม พระยิ้มด้วยนะ <laughs> เป็นพระที่แม่สร้างนะคะ
เออ
แม่กับพ่อสร้างนะคะ ที่วัดนาแขมค่ะ <laughs> ดู สวยนะ
อืม
สวยนะ
อืม
อืม นี่เป็นโบสถ์นะคะ
อืม
โบสถ์สวยงามเชียว ดูเม็ดฝนโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะฝนตก
อืม
อืม เราเดินไปดูตรงข้างหน้าดีกว่า เดินไปดูตรงข้างหน้ากันนะคะ ชม <laughs> มาตอนฝนตก วันนี้วัน วัน วันนี้ฝนตกด้วย ฟ้าพรมน้ำมนต์ให้วันเกิด อุ้ยดูสิคะ ดูองค์นี้สิคะ องค์นี้สวยงาม เห็นไหม สวยงามนะ สีขาว
อืม อืม
เอาไปดูถัดไป
อืม
เอาแปดนาที อุ้ย เห็นไหม องค์นี้ก็สวยนะคะ อุ้ยมีฉัตรด้วย ฉัตรทอง
อืม
นะ
อืมอืม
<laughs> มีอีกทางนู้น <laughs> ดูสิคะ สวยงาม เป็นวัดใกล้บ้านนะคะ วันนี้มาทำงาน เอ้ย มาทำบุญวันเกิดกับแม่ แม่ยุพิน <laughs> แม่ยุพิน นี่ไง
อืม
อุ้ย สวยอ่ะ <laughs> เหลืออีกสองเหลือองค์ขาวนี่ด้วย
พระองค์นู้นองค์นู้น
มาดูนะคะ อุ้ย เอ๊ะ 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 <laughs> นี่ องค์ขาวก็สวย
อืม
สวยงามนะ
อืมพระบน
<laughs> คนสวย คนก็สวย
องค์นู้นนะองค์นู้นนะ
ไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ <laughs> แม่เดินค่ะ แม่เดินเละเก่งเก่ง <laughs> จะมีพระองค์ใหญ่อยู่ตรงนี้จ้า เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าอีก เพราะว่าพระท่านองค์ใหญ่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างหลัง อู้ข้างหลังนี่ค่ะ อู้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
อืม
อู้องค์นี้ใหญ่มาก สูง
อืม
ประมาณกี่เมตรเนี่ย สิบเมตรได้ไหม อู้ยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตร สามสิบเมตรได้
อืม
นะ สวยงาม สวยงาม ดูดิ นะ นะ
อืม
นี่เรามาอยู่ไกลๆก็เลยเห็นชัด
อืม
บาย
อืม
<laughs> มาชมวัดกับแม่ วันนี้วันเกิด
อืม
Happy birthday Happy birthday
To you to you
Happy birthday to you ต้องตะแคงแบบนี้ถึงจะเห็น อุ้ยองค์นั้นองค์สีน้ำเงินน่ะ แปลกๆเนาะ
มีสององค์
ไปดูไหม
มีสององค์
อุ้ยมีมีองค์องค์สีน้ำเงินแปลกๆอ่ะ
เนี่ยมีสององค์ มีสององค์ตรงนี้ด้วย
ไหนเออ
นี่
ไม่แต่องค์นั้นองค์น้ำเงินน่ะ เดี๋ยว มามาเดินมาดู แปลกๆอ่ะ องค์น้ำเงิน
น้ำเงินทั้งตัวเลยนะ
ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ หันมาหันมา
อืม
นั่นน่ะ เห็นไหม
อืม
องค์น้ำเงินนั่นเนี่ย
อืม
สีน้ำเงิน
อืม
อ่ะ กลับละ
อืม
สี่นาที
อืม
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ
ลองชนสายไฟ
<laughs>
อืม
ฝนตกปล่อยๆนะคะเนี่ย
สาธุ
<laughs> สาธุ สาธุ <laughs> เอาแม่ขึ้นรถก่อน ซิ่งรถมานะเนี่ย เดี๋ยวจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พ่อนะคะ กินกันสามคน <laughs> เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวที่โรงพยาบาล
จ้า
มื้อกลางวันค่ะ
อืม
<laughs> มื้อกลางวันกินก๋วยเตี๋ยวกันเนาะ เออสวยนะเนี่ย ใครว่ามัดจุกด้วย <laughs> จ้า
ผมมันยาวแล้ว
เออ ดีแล้วแหละมัดมัดจะได้ไม่ไม่ลุงลัง
เออ อืม
อ่ะขอสองนิ้วหน่อยคนสวย เออเด้เด้ เออเด้เด้
<laughs>
โอเค โอ้โห เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลนะคะ ฝนสาดไหม
ไม่สาด
อู้
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะซิ่งนะคะ
อืม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to มอน
Happy birthday Happy birthday to you
คนนี้ เดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวที่โรงพยาบาล
อืม
เดี๋ยวเอากุญแจรถก่อน
นั่นพระพระสีสีเขียวเนี่ยพระองค์สีเขียวนั่น
สีน้ำเงิน
เออสีน้ำเงินน่ะ
เดี๋ยวเราจะซิ่งรถไปนะคะ
อืม
ใส่แมสก่อนนะคะ
อืม
นี่กุญแจอยู่นี่
อืม
ใส่แมสก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซิ่งแล้วค่ะ อุ้ยต่อแว่นออกใส่แมสไม่ถนัด โอ้โห ขนาดฝนตกนะเหงื่อยังออก อืม แมสพันกัน เอ้าใส่ยังไงเนี่ย กินจะลิ้นแล้ว โอ้แม่ใส่แมสเรียบร้อยแล้ว เก่งจังเลยคุณแม่
อืม
เดี๋ยวเราจะซิ่งแล้วนะคะ ฝนก็ตกจ้า
กลับไปทางเก่า
ออกนี้ก็ได้เนี่ย
มีทางเข้าที่ไหนมันมีเขาปิดมั้งไม่ได้ดู
เขาปิดเหรอ อ๋อออกทางเก่าแล้วก็ไปด้านนี้ด้านที่โรงพยาบาลน่ะ
อืม อืม
อุ้ยแปดนาทีแล้วบ๊ายบาย คุณแม่คนสวยสองนิ้วหน่อยเก๊เอ้ยสวยสวยสวย
อืม
ใส่หมวกก่อน
เดี๋ยวแม่เอาหมวกเอาหมวกกัน
หืม อยู่ไหนเดี๋ยวอ้อย
หมวกแม่อยู่ข้างนอก นี่
ไหน
นี่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคใส่หมวกฝนมันละอองฝนมันสาด
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวออกวัดค่อยใส่ออกวัดกันค่อยใส่
ไม่ใส่แป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยออกอ่ะใส่แต่เนี่ยจะจะปิดจะปิดคลิปแล้ว เออ บ๊ายบายปิดคลิปก่อนนะคะ